I call my girl on the phone. Call my girl in Rome. I wanna kiss the microphone. The microphone, phone, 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 phone.
คือมันมีดีไซน์ของเขาอะเอาสิ่งมาแปะแค่นั้นนะ แต่ถามว่าจากคอนเซ็ปต์อย่างเงี้ยมีออกมาขายได้ไหมผมผมก็เชื่อว่าขายได้
อืม
แต่อยากให้มันมีความเป็นสิงห์ซ่อนอยู่ในนั้น
ก็สำหรับการค้นหาน้องๆผู้เข้ารอบ สี่สิบ คนในวันนี้นะคะของทาง Singha Life Award ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างยากเหมือนกัน เพราะว่าน้องๆแต่ละคนก็มีจุดเด่นแล้วก็จุดด้อยที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าวิธีค้นหาของเราเนี่ยก็คือใครสามารถที่ translate สิ่ง inspiration ของเราเข้ามาใส่ในชิ้นงานได้มากที่สุด ใครที่ทางตัวเราเองแล้วทางดีไซเนอร์ทีมดีไซเนอร์ของเตยเนี่ยพี่ตอดเองด้วยเนี่ยอลองดูกันแล้วว่าเออมองแล้วเป็นไปได้มากที่สุดที่จะมา ร่วมงานกับเราหรือจะมีคอลเลกชันที่จะโชว์ผลงานด้วยกันเนี่ยนะคะเราก็คิดว่าเราค่อนข้างที่จะหาได้แล้วล่ะสำหรับ สี่สิบ คนนี้
What does it feel like to feel
สำหรับงานที่คัดเลือกเข้ามานะครับ ทางด้านเสื้อผ้าเองก็จะมีความหลากหลาย ความโดดเด่นในแต่ละ ความ specialize ของแต่ละคนไป แล้วมีบางคนเลยเหมือนกันที่ที่เราก็เห็นแววว่า น่าจะเป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจเกือบเกือบจะสมบูรณ์แล้ว น้องบางคนที่ ทำ inspiration มาดีนะครับ แต่ว่ายัง transfer เนี่ยไอ้เรื่อง inspiration เข้ามา สู่การทำเป็น garment จริงๆเนี่ยยังได้ไม่สมบูรณ์ไม่สมบูรณ์แบบนะ ก็กำลังรออยากเห็นหน้า น้องๆตัวจริงทั้งหลาย ตัวจริงเสียงจริงว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ
อ่าเท่าที่ดูมานะฮะก็ก็เห็นมีคนที่เอ่อน่าจะเอ่อได้จะเข้ามาตัดมันได้ได้ดี ที่เวิร์กช็อปเราก็จะเอ่อมีการเอาอ่าพวก sample อะไรต่างๆมาให้น้องเขาดูนะฮะแล้วคือผมก็เอ่อทำด้าน accessory อยู่แล้วก็ก็เอ่อจะเอาพวกเทคนิคอะไรซึ่งซึ่งเอ่อที่จะช่วยทำให้งานพวกเนี้ยดีขึ้นแล้วก็เอ่อได้ได้ได้ใช้จริงๆอะครับ
Fun, fun, fun.
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยงานพิมพ์เขาสวยอยู่แล้ว แต่
ผมว่ามัน
ถึงว่าเอาจริงเนี่ยเขาดึงตัวนี้มาใช้
เออ
I got to run to Rome and keep the party going on. The need for party going on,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  going on.